ส่วนช่วงนี้นะคะจะพาไปที่จังหวัดพังงาค่ะ โดยจังหวัดพังงาได้มีการมอบบ้านใหม่ให้กับผู้สูงอายุ ซ่อมบ้านสร้างคนสานพลังเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดพังงาค่ะ นางไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานขออภัยค่ะนายไพรัตน์เพชรยวนผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานส่งมอบบ้านผู้สูงอายุโครงการซ่อมบ้านสร้างคนสานพลังเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดพังงาให้กับนายปรีชาภูมิรินทร์ณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดทับสี่ หมู่ที่ ห้า ตำบลลำพี อำเภอท้ายเหมือง ท่ามกลางความยินดีของนายสุภสิทธิ์เอี่ยมเจริญ นายอำเภอท้ายเหมือง ภาคเอกชน ผู้นำท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ พร้อมมอบสิ่งของจำเป็นเพื่อบรรเทาความเป็นอยู่ของเจ้าของบ้าน ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้กล่าวชื่นชมทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้สูงอายุพร้อมย้ำว่าจังหวัดพังงาจะเดินหน้าขับเคลื่อนภารกิจ และดูแลผู้สูงอายุและผู้เปราะบางในพื้นที่ครอบคลุมต่อไป นางสาวสมพรทิพย์ สุขวโรดม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงากล่าวว่า สำนักงานพัฒนาสังขออภัยค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา ได้จัดทำโครงการซ่อมบ้านสร้างคน สานพลังเพื่อผู้สูงอายุจังหวัดพังงาวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน สภาพบ้านไม่เหมาะแก่การพักอาศัย ให้มีบ้านที่มีความสะดวกปลอดภัย และมีสุขอนามัยที่ดีในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยได้สนับสนุนงบประมาณให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลลำพีจำนวนเจ็ดราย
ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลลำพีได้ร่วมกับเครือข่าย ซี เอส อาร์ จังหวัดพังงา สนับสนุนวัสดุก่อสร้างและแรงงานช่าง ในการซ่อมแซมปรับปรุงบ้าน อีกทั้งเรือนจำจังหวัดพังงา ฐานทัพเรือพังงา กองทัพเรือภาคที่สาม และวิทยาลัยเทคนิคพังงา สนับสนุนช่างฝีมือแรงงานก่อสร้าง เข้ามาช่วยปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน และวัดประชุมศึกษาได้สนับสนุนอาหารและเครื่องดื่มให้แก่แรงงานระหว่างดำเนินการจนแล้วเสร็จค่ะ